ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ วันนี้ช่องธรรมดีChannel มีเรื่องดีๆเกี่ยวกับเคล็ดวิชาเพิ่มพลังบุญ ทวีคูณให้กับชีวิตมากขึ้นไปอีก ช่วยส่งเสริมบารมีไม่มีหยุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักแสวงบุญควรฟัง ทำดีถ้ายังไม่พอลองดูวิธีนี้ครับ ก่อนจะไปรับฟังธรรมะดีๆ ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราด้วยนะครับ เคล็ดวิชาเพิ่มพลังบุญ ทวีคูณให้กับชีวิตมากขึ้นไปอีก ช่วยส่งเสริมบารมีไม่มีหยุด มีดังต่อไปนี้ครับ ข้อแรก การเพิ่มพลังบุญแบบไม่เสียเงินแม้แต่บาทเดียว เคล็ดวิชานี้เป็นของท่านหลวงปู่ดูพรหมปัญโย ท่านสอนไว้ว่า เวลาตื่นเช้ามาขณะล้างหน้าหรือดื่มน้ำให้ท่องว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ เพื่อความเป็นสิริมงคลต่อชีวิตในวันใหม่ ก่อนกินข้าวก็ให้นึกถวายข้าวแด่พระพุทธเจ้า ออกจากบ้านก็เห็นคนอื่นเขาทำความดี เป็นต้นว่าเห็นเขาใส่บาตรพระ จูงคนแก่ข้ามถนน ก็ให้นึกอนุโมทนากับเขาด้วย เดินผ่านเห็นดอกไม้บูชาวางขายอยู่ ก็ให้เอาจิตนึกอธิษฐาน ขอถวายดอกไม้เหล่านั้นเป็นเครื่องบูชาพระรัตนตรัย โดยระลึกว่า พุทธัสสะ ธัมมัสสะ สังฆัสสะ ปูเชมิ แล้วอย่าลืมอุทิศบุญให้พ่อค้าแม่ค้าดอกไม้นั้นด้วย เวลาไปไหนมาไหน เห็นไฟข้างทางก็ให้นึกน้อมถวายไฟเหล่านั้น บูชาพระรัตนตรัย โดยระลึกว่า โอมอัคคีไฟฟ้า พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และข้อที่2 การเพิ่มพลังบุญด้วยเงินน้อย แต่ได้อานิสงส์ยิ่งใหญ่ การสร้างบุญที่เป็นมหากุศล อาทิเช่น การสร้างพระพุทธรูปขนาดใหญ่ พระมหาเจดีย์ สร้างยอดฉัตร หรือสร้างศาสนสถานใดก็ตาม รวมถึงธรรมทานด้วย เพื่อลดวิบากกรรมหนักๆ สามารถทำได้ แม้แต่ผู้ที่มีเงินน้อย การทำบุญนี้ไม่จำเป็นต้องใช้เงินมาก เหมือนที่หลายๆคนในปัจจุบันเข้าใจ และติดเป็นค่านิยมกัน การทำบุญทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นบุญเล็ก บุญใหญ่ ให้ทำตามกำลังของเราที่สามารถจะทำได้ และต้องไม่เดือดร้อนคนอื่น แม้แต่เงินสลึงเดียวก็สามารถสร้างมหากุศลได้ ขอให้เพียงเงินนั้นบริสุทธิ์ไม่ได้ไปเบียดเบียนของใครมาก็พอ และที่สำคัญ เจตนาตอนที่ทำต้องบริสุทธิ์มีความยินดีในบุญที่ทำเกิดความสุขและความอิ่มเอมใจนั่นแหละมหากุศลทั้งสิ้น แต่ถ้าไม่มีเงินจริงๆก็ยังสร้างมหากุศลได้ โดยการใช้แรงกายแรงใจในการช่วยก่อสร้างหรือแม้แต่การไปชักชวนเป่าประกาศให้คนมาร่วมสร้างบุญและขออนุโมทนาบุญกับคนเหล่านั้นด้วยทุกครั้งก็จะได้บุญมากเช่นเดียวกัน อยู่ที่เจตนาและความตั้งใจเป็นที่ตั้ง สรุปสั้นๆว่าในการทำบุญนั้นไม่ว่าจะเป็นเงินเท่าใดก็ได้บุญเช่นกันยิ่งการทำบุญใดๆที่เป็นประโยชน์ต่อคนจำนวนมากมายหรือสังคม บุญนั้นก็จะมากขึ้นทวีคูณไม่มีวันหมด อาทิเช่น สังฆทานสร้างโรงทานวิหารอุโบสถถนนเป็นต้น จนกว่าสิ่งก่อสร้างหรือศาสนสถานนั้นๆที่ร่วมสร้างจะพังทลายลงไป ข้อที่ 3 การสวดภาวนาให้ได้บุญมากขึ้น การสวดภาวนาคาถาศักดิ์สิทธิ์หรือมนตราอันศักดิ์สิทธิ์นั้นถ้าได้ทำอย่างถูกวิธีนั้นจะเป็นการเพิ่มบุญให้กับตัวเองเพราะพลังบุญพลังอำนาจของพระคาถาและมนตรานั้นจะถูกดึงเข้าสู่ตัวของผู้สวดด้วย เคล็ดวิธีมีอยู่ว่า โดยก่อนสวดนั้นเมื่อจิตเป็นสมาธิที่พร้อมจะสวดแล้วขอให้ตั้งจิตให้มั่นแล้วอุทิศบุญทั้งหมดที่ตนเคยทำมานั้นส่งให้แด่ครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของคาถาหรือมนตรานั้นๆด้วยซึ่งเป็นการเชื่อมบุญรูปแบบหนึ่งและหลังจากนั้นก็อธิษฐานขอมีส่วนร่วมในบุญของท่านและขอมีส่วนร่วมในบุญของผู้อื่นที่ได้สวดคาถาและมนตราศักดิ์สิทธิ์นั้นด้วย เมื่อใดที่มีคนอื่นสวดและกระทำเหมือนกับเราเราก็ได้บุญเพิ่มทุกครั้ง ข้อที่ 4 การทำบุญด้วยการต่อชีวิตสัตว์ให้ได้บุญมากขึ้น การทำบุญปล่อยชีวิตสัตว์หรือต่อชีวิตสัตว์นั้นหลายคนเรียกว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์ซึ่งแล้วแต่จิตจะพาไปแต่ความจริงก็คือเป็นการสร้างบุญใหญ่เป็นการช่วยต่อชีวิตต่อโชคชะตาให้เวลากับสัตว์ที่กำลังจะถึงตายให้ได้มีชีวิตอีกครั้ง และเคล็ดลับสำคัญก็คือ ก่อนที่จะปล่อยปลานั้นๆเมื่อได้ซื้อมาหรือเจอณที่ใดก็ตามให้นำไปถวายกับพระสงฆ์เสียก่อนเพื่อเพิ่มบุญให้มากขึ้นเหตุเพราะว่าพระสงฆ์ที่รับนั้นท่านบริสุทธิ์และมีศีลมากกว่าเราท่านย่อมมีบุญมากกว่าเรา ยิ่งเป็นพระสงฆ์ที่มีเนื้อนาบุญมากแล้วบุญนั้นจะเพิ่มเป็นหลายเท่า จากนั้นก็ขอฝาติกรรมชำระหนี้สงฆ์ซื้อคืนมาจากท่านด้วยเงินเท่ากับจำนวนที่เราซื้อสัตว์นั้นๆมา วิธีนี้เป็นการเพิ่มบุญอีกเท่าตัว ได้ทั้งทำบุญต่อชีวิตสัตว์และชำระหนี้สงฆ์ด้วย หลังจากนั้นก็นำไปปล่อยในที่อันสมควร อานิสงส์ของการทำบุญด้วยวิธีนี้ ถ้าใครที่ทำได้ตามนี้ บุญที่ได้จะเพิ่มขึ้นเป็นหลายเท่า จากการที่ได้ไปซื้อมาแล้ว ก็ไปปล่อยตามยถากรรม วิธีนี้นอกจากได้บุญน้อยแล้ว แถมยังได้บาปกลับมาด้วย ดังนั้นจะทำบุญทั้งทีเราควรฉลาดในการทำบุญด้วย และข้อที่ 5 การทำสังฆทานให้ได้อานิสงส์ผลบุญมากขึ้น การทำสังฆทานควรทำให้ครบทั้งปัจจัย 4 มีอาหาร เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค ที่อยู่อาศัย และควรเพิ่มหนังสือธรรมะเข้าไปด้วย เพื่อให้จิตใจของเจ้ากรรมนายเวรซึ้งในรสพระธรรม มีจิตใจที่เย็นสบายพ้นทุกข์ เคล็ดสำคัญ เครื่องสังฆทานและอาหารเหล่านี้ เราควรที่จะไปถวายแด่พระสงฆ์ที่มีเนื้อนาบุญสูง แต่ถ้าหาไม่ได้หรือไม่ทราบ ให้เรานั้นตั้งจิตอธิษฐานถวายแด่พระพุทธเจ้าโดยตรง และพระปัจเจกพุทธเจ้า พระอรหันต์หรือครูบาอาจารย์ที่เรานับถือเพื่อให้ได้อานิสงส์ของบุญที่จะได้มากขึ้นทบทวี และหลังจากนั้นก็ให้อุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งหมด และควรกรวดน้ำหลังทำบุญทุกครั้ง เพื่อให้พระแม่ธรณีและเทพเทวดาทั้งปวง ท่านได้เป็นพยานในการทำบุญครั้งนี้ ดังนั้นจึงสรุปว่า การทำบุญอะไรก็ตาม เมื่อได้ทำบุญแล้วก็ได้รับอานิสงส์ในทันที กล่าวคือ ขณะที่ทำบุญนั้น สภาพจิตของเราตรงนั้นเป็นอย่างไร สุขใจไหม สบายใจไหม ภูมิใจไหม ตรงนี้ไม่ต้องถาม หวังว่าท่านที่เคยทำบุญมาแล้ว ก็จะตอบตนเองได้อย่างแจ่มแจ้งทีเดียว เมื่อเราได้ทำบุญ ผลของการทำบุญจะได้อานิสงส์ไม่เหมือนกัน บุญบางอย่างก็ให้ผลโดยตรง แต่บุญบางอย่างก็ให้ผลโดยอ้อมไม่ตรงทีเดียว ในเรื่องนี้แสดงให้เห็นว่า อานิสงส์ของการทำบุญนั้นไม่เหมือนกัน และผลบุญที่เราได้ทำนั้น รอให้ผลอยู่ตลอดเวลาแก่ผู้ที่ได้ทำบุญไว้ ตราบเท่าที่ยังมีผลบุญอยู่ สำหรับผู้ที่ไม่ได้ทำบุญไว้ ถ้าไม่ประมาท ถึงแม้ไม่มีอะไรจะทำบุญ เพียงแต่เห็นคนอื่นเขาทำบุญ แล้วทำใจให้เลื่อมใส ก็เป็นอันได้ทำบุญเหมือนกัน บุญชนิดนี้เรียกว่า บุญด้านปัตตานุโมทนามัย หรือเรียกว่าบุญจากการอนุโมทนาบุญครับ ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม สำหรับคลิปนี้หวังอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังนะครับ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง สาธุครับ